เฮ้ <laughs> ฉันจับ Amy พร้อมเพื่อนตัวเล็กของเธอเจ้าพวกชาวตัวนี้เอาไว้ อยู่ในแท่งอัญมณีอันใหญ่อันนี้ ไม่มีอะไรสามารถพังมันได้แน่นอน ยกเว้น 5,000 Mystical Pink Crystal อ๋อ unlock now นี้ด้วยนะฮะ เราไม่ต้องเสียเวลาเก็บก็ได้นะครับ ใช้ 600 Robux ในการปลดล็อกได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช้ก็คือต้องปลดล็อกปกติ เก็บคริสตัลให้ครบ 5,000 อัน สามารถปลดล็อกเชาได้ด้วย 3 ตัวนะฮะ รวมถึง skin Amy นะครับ แน่นอน Amy ไม่ต้องกลัวนะ อ๋อ นี่ใช่ไหมคริสตัลสีชมพูนี้นี่เอง มันใช้กับแม่เหล็กได้หรือเปล่า boost แม่เหล็กมา วันนี้คงไม่ต้องเก็บ XP นะฮะ คงไม่ต้อง rebirth เพราะฉะนั้นอันอื่นไม่ต้องก่อน เอาแม่เหล็กอย่างเดียว 5,000 คริสตัลกับ skin ของ Amy นะครับ พวก Sonic Metal พวก Chaos อะไรยังไม่มานะฮะ Shadow ยังไม่มีนะครับ Amy มาก่อน อันละหนึ่งอันละหนึ่งโอเค 5,000 อัน <laughs> โอ้โหมันจะได้ครบไหมวันนี้ 5,000 เอา 300 ก่อนเหรอ อ๋อ 300 ปลดล็อกอันนี้ ปลดล็อกเช่าตัวเล็ก 5,000 เออ เอามา มันมีทุกโซนไหมเนี่ย ใช้วิธีการ spawn ใหม่ได้ไหมแอนิเมชันการวิ่งของ Amy เป็นยังไงเนี่ย ยังไม่เคยเห็นเลย จริงๆ ไปโซนที่ 5 เลยดีกว่า โซนที่ 5 มันกว้างดี World ที่ 5 คือ Top Hill Hill Top นี่ ต้อง loading ด้วยอะโซนมันใหญ่มาก มี orb เพียบเลย เอ๊ะอย่าบอกนะว่าไม่มี ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมี อ๋อ ดอกไม้ไม่ใช่ เดี๋ยว Sonic ไปด้านนี้ ไม่มีเหรอ พูดเป็นเล่น ไม่มีให้เก็บเหรอ โอ้อย่าบอกนะว่ามีแต่โซนแรก เหมือนจะไม่มี ไม่เห็นเลยอะไม่เห็นเลยครับ อ๋อ มัน spawn เป็นจุดต่างๆฮะ เมื่อกี้ที่ไหนอะ <laughs> เมื่อกี้ที่ไหนดูไม่ทัน เดี๋ยวนะ มัน spawn เป็นโซนๆฮะ โอ้โห จะเก็บได้ไหมวันนี้ 5,000 นี่ไง โซนนี้ โอเค โอ้ยเก็บยาก เก็บยาก มีตู้เชามาใหม่ไหม ไม่ได้ดูเมื่อกี้ น่าจะมีแต่เชาที่อยู่ในตู้นี้นะฮะ ตู้ Amy 173อ่ะ ลองใช้วิธีนี้ดู กลับไปแล้วก็กลับมาใหม่ Respawn ไหม ไม่ respawn ครับ5 นาทีผ่านไปยังไม่ถึง300เลยอะ ตรงนู้นอีก โอ้เก็บยากมาก ปิดแจ้งเตือนปิดไปแล้วอะ ไม่ rebirth เฮ้ย คริสตัลสีชมพูหมดแล้วรอมันขึ้นมาใหม่ บอกว่าไม่ rebirth เลิกแจ้งเตือนได้แล้ว <sighs> คงต้องปล่อยมันขึ้นมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ปิดไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร ไม่คูณด้วยฮะชาว ไม่คูณคริสตัลสีชมพู โอ้โห โอ้ rebirth ก็ได้เตือนอยู่นั่นแหละปิดก็ไม่หาย ไม่เข้าใจ อยากจะให้ rebirth อะไรขนาดนั้น rebirth แล้วคริสตัลมาใหม่ อ่ะฮะ rebirth แล้วคริสตัลมาใหม่ครับ แต่ว่าผม rebirth โอ้โห rebirth ยากอยู่นะ เลเวลมันสูงแล้วอะ อ่ะฮะคริสตัลมา เอา300ก่อน300ให้ได้ก่อน Amy ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มันเก็บยากเหลือเกินอดทนหน่อยรอแป๊บหนึ่ง ยังไม่ถึง300เลยครับ10 นาทีผ่านไป ข้างล่างนี้เพียบ300แล้ว300แล้วคืออะไรไปช่วยเจ้าชาวตัวแรก ได้มาแล้ว บวก60บวก8น่าจะไม่ค่อยเก่งนะฮะ น่าจะสู้ของที่เรามีอยู่ไม่ได้นะ ของที่เรามีอยู่น่าจะเยอะกว่า ต่อไปคือ1,100เก็บมา เอ๊ะเหมือนมัน respawn เองตรงนี้ เหมือนมัน respawn เอง ที่ไหน อ้าวไม่บอกที่ อ๋อในโซนที่เราอยู่เหรอ หรือว่ามีทุกโซน โอเค น่าจะเป็นโซนที่เราอยู่ฮะ อยู่โซนไหนก็มาโซนนั้นหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดอยู่ที่ obby ล่ะ อันละหนึ่งอันละหนึ่ง <laughs> น่าจะไม่ไหววันนี้ 5,000 อัน ข้างบนนี้ เฮ้ยไปยังไงเนี่ย ต้องมาจากนู้นโอ้โหยาวเลย นู่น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 หลายอันเลยครับ เร็วๆๆๆขึ้นยังไง ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้ ไปนู้นก่อน แล้วก็มาตรงนี้ นี่ แล้วก็ กระโดดลงไป ตรงไปตรงนี้ เกาะนั่นแหละ เอ้ยเอ้ยอย่าหมดแรงอย่าหมดแรง อย่าหมดแรงสิ Sonic หมดแล้วเหรอ แล้วที่กำแพงเมื่อกี้คืออันไหนอ๋อคืออันนู้นคนละอันกัน โอ้ อันนี้ แล้วก็มาอันนี้ ถึงไหมถึง ไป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  เก็บให้หมดเก็บให้หมดไหลไปสิ <laughs> Sonic Speed นายหายไปไหนหมด ก่อนอันนี้ก็ได้ Sonic อย่าแผ่วสิเฮ้ย ช่วย Amy นะ นายต้องไปช่วย Amy โอเค500โอ้โห แรงหายหมดเลย Sonic จำนวนไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาคือมัน spawn ช้าไง กว่าจะรอ spawn เทลนายจะไปไหนเทลนายไปช่วย Amy มาหรือยังเทล เราไม่เจอคริสตัลเลย คริสตัลน้อยมากเทล เราทำไงดี ลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูนะฮะว่ามี spawn มาใหม่ไหม ถ้าเปลี่ยนเซิร์ฟ มีไหม ไม่มีครับ เปลี่ยนเซิร์ฟไม่มีผล ต้องรอในเซิร์ฟนั้น spawn อย่างเดียวเหมือนจะยังไม่มี spawn มาในเซิร์ฟนี้ ต้องรอ เฮ้ยได้แม่เหล็กด้วย10นาที โอ้ <laughs> เป็น18นาทีนะฮะ แต่ก็ต้องรอนานอยู่ดี กว่าคริสตัลจะมา คริสตัลสีชมพู ไปดูโซนน้ำแข็งสิ เริ่มจากตอนแรกคือ skin ใบเดียวใช่ไหมทุกตัวเลยนัคเคิล Sonic แล้วก็เทลนะฮะแล้วก็มาที่อันนี้เป็นโค้ด ไรเดอร์ Sonic เนี่ยพิมพ์โค้ดไรเดอร์เข้าไปนะครับไรเดอร์มี S ด้วยนะฮะแล้วก็ skin ของเจ้าเซเลอร์เทลนะครับอันนี้เก็บการ์ด100ชิ้น แล้วก็มาเป็น Amy นะฮะ 5,000 คริสตัลนะครับ ยากขึ้นเรื่อยๆเริ่มจาก1 100แล้วก็ 5,000 แต่ว่า 5,000 มันก็ spawn มาเยอะแต่ปัญหาคือ เวลารอนานมาก cooldown พอรอ cooldown แล้วมันว่างไม่มีอะไรทำ boost ที่ซื้อไปก็นับถอยหลังมาเรื่อยๆมาแล้วมาแล้วที่ไหน spawn ที่ไหนคืออยู่ตรงไหนคือมาตรงนั้นเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนโซน รอบหนึ่งมากี่อันเมื่อกี้เรามีประมาณ560ประมาณ560ดูสิหมดนี้ได้เท่าไหร่ คำนวณดูว่ารอบหนึ่งได้เท่าไหร่แล้วก็ต้องใช้กี่รอบถึงจะเก็บหมด เก็บให้ทั่วแมป ข้างบนมีไหม โซนนี้เหมือนจะน้อยกว่านะ ไปตรงนู้นน่าจะถึงนะ ไปเลย Sonic นี่แหละข้างบนอีกฮะตรงนู้น560 630โอ้โหประมาณ100กว่า200อัน ถึงไหมถึงเอ้ยล่วง560 670โอ้ประมาณ100กว่าอันเองครับ ให้เต็มที่เลย200อันรอบหนึ่ง <laughs> 200 อันรอบหนึ่ง โอ้โห กว่าจะได้ 1,000 5 รอบ 1,000 spawn มาใหม่หรือเปล่าเนี่ย 700 กว่า เหมือนมี spawn มาเรื่อยๆฮะหมดแล้ว อาจจะเป็นการจับเวลา มี spawn มาใหม่ตามจุดต่างๆเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ วนกลับมาอยู่ ไปโซนที่ 5 ดีกว่า รอโซนนู้นดีกว่า โซนสุดท้าย อาจจะมาเยอะก็ได้ แล้วแต่โซน ถ้าพื้นที่กว้างอาจจะมาเยอะ มาโซนนี้ นี่ไงมาแล้ว เราอยู่ obby พอดีนะฮะ ก็น่าจะมาโซนหน้าหรือเปล่า คืออยู่ obby ของโซนไหนก็จะเป็นของโซนนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้น โซนนี้ต้องมี นี่ไง เฮ้ย 3 เลยเหรอ ไม่สิ ทำไมขึ้นเลข3ล่ะเมื่อกี้ อันละ1เหมือนเดิม นี่โซนนี้เพียบเลย งั้นรอโซนนี้ดีกว่า โอ้โซนนี้เยอะเลยฮะ เอ้ย กระโดดไป โอเค โอ้เต็มเลยตรงนี้ เมื่อกี้เลยมากลับไปก่อน <laughs> กลับไปก่อน เดี๋ยวพลาด ตรงนี้มันเยอะ นี่ ฮะ 1,000 กว่าแล้ว 1,000 กว่าแล้ว หมดยังนี้ หมดแล้วครับ โอ้โห ก็เหลือตัวนี้ 3,000 นะฮะ แล้วก็ 5,000 โอ้ยากมาก มีเวลา 7 วันใช่ไหมเนี่ย โอเค ผมคงต้องปลดล็อกด้วยวิธีนี้ มัน spawn ช้ามาก 600 Robux กับ skin Amy มาแล้ว อ้าว แล้วอันนี้ล่ะ โอ้โห 400 Robux เพื่อได้เจ้าชาวตัวนี้ ไม่เอาอะ อ้าว ตู้หายไปเลย อันไหนปลดล็อกแล้วหายไปเลย เหลือแต่อันนี้ไม่ปลดล็อก อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โห โอเค ไม่เอาก็ได้เจ้าชาว Amy มา เอ๊ะ ถ้าเดินในคล้าย Sonic เลยนะ ถ้าวิ่งล่ะ คล้ายกันเลย วิ่งกางแขนไปข้างหลังเหมือนกัน กระโดดนี่ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน หมุนตัว ชาร์จ โอเคครับ นี่คือ skin Amy นะครับ ใน Sonic Speed Simulator นะฮะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ